สวัสดีครับ ผมมิชชั่นนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเจริญศรีซีนิทรถนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมรถที่อยู่ในกระแสและได้รับความนิยมมากที่สุดตอนนี้ ก็คือ Ford Mustang Mach E คันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกในซีรีส์ของรุ่น Mustang เลยนะครับ ปกติ Mustang เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ รถแข่ง รถซิ่ง แต่นี้ก็ยังคง ดี เอ็น เอ นั้นอยู่ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญก็คือคันนี้เนี่ยแรงม้าไม่เบาเลย ค่อนข้างจะแรงมากอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า ในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้สูงสุด ห้าร้อย กิโล ทีนี้ในส่วนของด้านหน้า ถ้าเอาในส่วนของ Ford เลยก็ต้องมาดูสัญลักษณ์ม้า ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Mustang เลย จะเป็นม้าป่าตัวนี้นะครับ และในส่วนของไฟเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลย มีชื่อเรียกว่า Adaptive แอล อี ดี Mustang Signature อันนี้คือระบบไฟรุ่นใหม่ของทาง Ford Mustang Mach E รุ่นนี้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนภายนอกจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว ฉีกแนวกับ Mustang รุ่นอื่นๆ ที่เคยทำมา เพราะอันนี้เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Ford Mustang เลย ทีนี้มาในส่วนของล้อเนี่ยจะเป็นล้อค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เป็น สิบเก้า นิ้ว รองรับด้วยยาง Bridgestone ตัวนี้เนี่ยรองรับแรงม้าของ Mustang คันนี้แน่นอนครับ มาในส่วนของที่ชาร์จของ Ford Mustang Mach E คันนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ จึ๊บ แล้วเขาจะเด้งออกมา อย่างที่เห็นจะมีช่องเสียบอยู่ สอง ช่อง รองรับไฟ เอ ซี และ ดี ซี เลยนะครับ ปกติเราจะใช้ตรงนี้เป็นหลักเสียมากกว่า แต่ในอนาคตเนี่ยจะมีระบบ Fast Charge เนี่ยตรงเนี้ยจะชาร์จได้ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เต็มเลยวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเหมือนเดิม แล้วก็เวลาปิดก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ กดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ก็มาในส่วนของท้ายรถนะครับ Ford Mustang คันนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือไฟท้ายที่มี สาม ขีดอย่างนี้นะครับ Mustang จะเป็นประมาณนี้ทุกรุ่นนะครับ และอย่างหนึ่งเป็นระบบไฟ แอล อี ดี Full System เลยก็คือเป็น Adaptive Mustang Signature นะครับ ค่อนข้างสวยเลย และฝาท้ายของ Ford คันนี้เนี่ยสามารถเตะเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าส่วนเวลาปิดก็จะกดจากตรงนี้ก็ได้ หรือจะเตะได้เช่นกันนะครับ ผมทำให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม และที่สำคัญก็คือคันนี้เนี่ย อย่างที่ผมแจ้งไป เอ ดับเบิลยู ดี ก็คือระบบ มอเตอร์ไฟฟ้า ของ Ford รุ่นนี้ที่ใช้เลยก็คือ เอ ดับเบิลยู ดี Dual Motor ที่ทำกำลังแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับในการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างดีเลยและค่อนข้างแรงมาก มาในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะครับ รถคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกที่ผมเห็นนะฮะว่ามีการใส่รหัสพินตรงนี้ได้นะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูดีจะมีปุ่มกดตรงนี้ เนี่ยฮะให้เราเลือกตั้งรหัสได้ว่าเราจะตั้งไว้แบบไหน ซึ่งเป็นส่วนตัวโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนี้เลย ก็จะใช้แทนกุญแจได้เลยครับ และ ด้านข้างรถถ้าลูกค้าสังเกตดูจะไม่มีปุ่ม คันโยกอะไรให้เปิดประตูหรือให้เสียงลมเข้าได้เลย จะมีแค่มือจับตรงนี้น้อยๆ แล้วก็ตัวเปิดประตูรถตรงนี้ครับ กดปุ๊บจะเด้งออกมาอย่างนี้เลย เราก็เปิดเข้ามา ได้เลยครับผม จะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมทางด้านในนะครับว่า ระบบของรถเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูได้เลยครับ อันนี้จะมาในส่วนของ ภายในกันนะครับทุกคน ปุ่ม Start จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหยียบเบรกก่อนนะฮะ จะมีไฟสีเขียวขึ้นมาบอกว่านี่ Start ได้ กดปุ่ม Start ได้เลยครับหนึ่งครั้ง เนี่ยมันหน้าจอก็จะแสดงแถบสถานะทั้งหมดของรถ นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นจะพามาชมตรงนี้ก่อนนะฮะ จอเล็กๆตรงนี้ ตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สองร้อยสี่สิบเก้า ไมล์ ถ้าคิดเป็นกิโล ของบ้านเราเนี่ย ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตร ถ้า ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโล แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าแต่ละท่านด้วย ไม่เหมือนกันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ตรงนั้นเลย ทีนี้เนี่ยในส่วนของจอเล็กตัวนี้เนี่ยมันจะควบคู่กับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอันนี้นะครับ ก็คือ หลายคนอาจจะเคยชินกับ cruise control ที่มีปุ่มตรงนี้ให้เลื่อนคันโยก อันนี้จะอยู่ตรงนี้เลย พอกดปุ๊บเนี่ย จะบอกระยะห่างและระยะเบรกจากปุ่มนี้ ที่มีสัญลักษณ์รูปรถตรงนี้นะครับนี่ฮะพอกดปุ๊บมันจะล่นระยะล่นระยะจะมีรูปอยู่นี้ ล่นระยะไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ตั้งมากๆไว้ดีกว่า อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ set speed ความเร็วแต่ตอนนี้รถมันไม่ได้วิ่งมันเลยกดเซตไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับแล้วก็ตัว Lane Keep ตรงนี้ ไม่รู้ลูกค้าจะเห็นไหมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงหรือพูด ผ่านตัวนี้ รถก็จะสั่งการนี่ฮะเป็น command ขึ้นมาที่หน้าจอ ประมาณนี้เลยครับผม
Please try again.
ทีนี้มาในส่วนของไฮไลท์ของรถคันนี้จะเป็นในส่วนของจอ สิบห้า นิ้วเป็น แอล อี ดี ค่อนข้างดีมากเลย ฟังก์ชันรถต่างๆสามารถตรวจได้จากตรงหน้าจอนี้เลย แต่ทีนี้เพื่อไม่ให้ลูกค้างง รถคันนี้จะมีปุ่มกดอยู่สอง สองปุ่มก็คือปุ่มนี้ที่เป็นจุดๆๆกับปุ่มนี้ รถเนี่ยถ้าจิ้มเข้าที่ปุ่มรถ จะเป็นรายละเอียดเฉพาะนะครับในแต่ละโหมดการขับขี่ในแต่ละออปชันเนี่ยฮะตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Drive Mode ก็คือก็จะมีตรงนี้เลยครับสามโหมด ปรับให้ตรงกับการใช้งานของลูกค้าเลยอย่างนี้โหมด Active โหมด Whisper โหมด Untrem จะมีทั้งหมดสามโหมด ลูกค้าก็ลองเลือกดูว่าในการขับขี่แต่ละครั้งเนี่ยเราชอบโหมดไหนเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ในส่วนของโหมดของการขับขี่ โหมดที่สองคือ Camera ก็อันนี้ในส่วนของกล้องนะครับผม ตอนนี้เป็นกล้องข้างหน้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวลูกค้าจะงง รถ Ford คันนี้ปรับจอได้หลายรูปแบบมาก เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้ดูนะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ย จะเป็นโหมดอย่างนี้เลย สามารถปรับเปลี่ยนจากสามปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ ถ้าใครยังชอบลักษณะของกล้องนี้ก็คือจะเป็นกล้องแบบเป็นม่านพลัง สมมุติเราเรามีวัตถุอะไรเข้ามาใกล้เนี่ย เขาก็จะม่านนี้ก็จะบีบลงบีบลงตามแต่ละพื้นผิวแถวนั้น หรือแต่ละวัตถุที่อยู่แถวๆนั้นนะครับ โหมดที่สองก็คือ ผมกดให้ดู โหมดที่สอง อันนี้ก็จะเป็นปรับด้านหลังตรงนี้นะฮะ ให้เห็นว่ามีเส้นมีอะไรเนี่ยครับ มีหลายแบบ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นสามร้อยหกสิบ จะให้เห็นเลยว่ามีวัตถุรอบข้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือในส่วนของโหมดกล้องนะฮะ ทีนี้มาในส่วนของโหมดนี้ไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะครับ Parking โหมดช่วยจอด แต่ปุ่มคีย์ลัดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มตัว P ตรงนี้ นี่ฮะ พอกดปุ๊บ นี่ฮะ จะมีโหมดให้เห็นสามโหมด อันนี้โหมดแรกที่มดรถเขา default เอาไว้ก็คือ เป็นโหมดจอดต่อกันแนวขวาง เนี่ยฮะ อันนี้อยู่โหมดนี้เลยนะครับ อีกโหมดหนึ่งผมไล่จากขวาขึ้นไปนะครับ โหมดตรงกลางนี้ตามรูปเลยครับผม เป็นโหมดถอยจอดเข้าซอง เวลาเราไปห้าง ก็จะมีตามสัญลักษณ์พวกนี้เลย รถเขาก็จะช่วยให้เราจอดด้วยนะครับผม แล้วก็โหมดนี้ ซ้ายสุด เป็นโหมดที่เป็นโหมดที่เอาตูดเข้า จะไม่เหมือนกัน อันนี้สำหรับ อันนี้เวลาเราเราจะเข้าจอดกับอันนี้จะคล้ายๆกันดูตามสัญลักษณ์เลยครับผม อันนี้คือออกไปข้างนอกเลยครับผมออกให้เราเลย สมมุติในกรณีมันออกยากๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมาก มีทั้งหมดสามโหมด ให้ลูกค้าเลือกได้เลยเป็นตัวช่วยในการจอดนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูโหมดอื่น อ่า โหมดนี้ ลูกค้าจำได้ไหมครับ ก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ย จะมีระบบใส่รหัสพินอยู่ เอ่อ ระบบนี้จะต้องมาเชื่อมต่อกับ กับตัวนี้นะครับ อันสุดท้าย ตัวนี้เลยครับผม ปึ๊บ นี่ฮะ เราก็จะมาใส่รหัสพินของรถได้ครับผม เราสามารถเปิดปิดรถโดย โดยการใช้รหัสพินได้ ส่วนโหมดนี้ Access ก็จะเกี่ยวกับการชาร์จในการล็อกพวกนี้ต่างๆ ว่ามาเช็คระบบว่าถูกต้องไหมมี Error ตรงไหนไหม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบการขับขี่นะฮะ Auto Hold มีเบรก มี มีตัวช่วยเบรก Traction Control ก็ระบบช่วยขับขี่ มีครบหมดเลยในตรงนี้นะครับ และอีกอย่างนึงก็คืออันนี้อย่างตอนแรกที่ผมบอกว่าเราเข้ามาในโหมดของรูปรถตัวนี้ อันนี้ผมจะไปโหมดนี้นะฮะ ที่เป็นจุดๆตรงนี้ พอเรากดมาปุ๊บ อันเนี้ยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยของ Ford คือ สามารถเช็คจุดชาร์จได้ เนี่ยครับ เพียงแต่ว่าต้องเรียนก่อนว่าณตอนนี้เนี่ย จุดชาร์จของบ้านเราเนี่ยมันมันยังมีไม่หลากหลาย แล้วตอนนี้มันยังเป็นระบบของต่างประเทศอยู่ อาจจะยังไม่โชว์พิกัดอย่างถูกต้องนะฮะ และแต่สามารถเช็คได้ว่าอนาคตเนี่ย เดี๋ยวเมื่อเมื่อรถไฟฟ้ามันใช้กันมากขึ้นเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจุดชาร์จที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน และอันนี้เรามาที่จุดๆนี้เหมือนเดิม อันข้างๆกันเลยกับ Next อี วี Charge เนี่ยกับอันนี้ให้ Dynamic ไม่ใช่ที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดที่มีที่ชาร์จ มันก็จะแสดงโชว์ตรงนี้เลย ว่าที่ไหน ในตรงนี้ถ้าลูกค้าเห็นมันมีให้ใส่ keyword address ก็คือ เราสามารถ search ได้ว่าสถานที่เราจะไปมันมีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันก็จะโชว์ในนี้แหละฮะ ถ้าระบบในอนาคตมันครอบคลุมนะฮะ ก็จะโชว์ขึ้นเป็นจุดๆๆๆเหมือนเราพอดพิกัดเอาไว้ อ่า แล้วก็คันนี้จากที่ลูกค้าเห็นตามนี้เลย รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ครับผม แล้วก็อันนี้ลูกค้าเห็นไหมฮะ จะมีในส่วนของเช็คลมยางด้วย นี่ครับ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาใส่ในยางของเรา หรือตรงจุ๊บล้อแม็กเรา โชว์ให้เห็นเลยจากซอฟต์แวร์ของเขา นี่นะฮะ มั่นใจได้ว่ายางไหนเราน้อยผิดปกติแสดงว่าน่าจะซึม แต่อันนี้คือยังอยู่ใน rate ปกติ อ่า ทีนี้มาโหมดอื่น ในส่วนของบลูทูธ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ Bluetooth Audio ผมก็จะมาให้ลูกค้าดูในเรื่องของระบบเสียง เป็นแบรนด์ชั้นนำเลย Bang and Olufsen ตัวนี้เนี่ยระบบเสียงถือว่าดีเลิศเลย ผมลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะฮะ อ่า
Whether a bus or a plane, or a car or a train. No other girls on my brain.
And you the one to blame.
อ่า อันนี้ sample ให้ลูกค้าดูคร่าวๆ อันนี้เราเปิด เอฟ เอ็ม นะฮะ ไม่ได้ต่อบลูทูธอะไรเลยเนี่ยฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อยู่ตรงนี้เลยฮะ เมื่อกี้เราเปิด เอฟ เอ็ม คลื่นนี้เลย เสียงค่อนข้างจะหนัก และอย่างที่เรียนลูกค้าไว้ตอนแรกเลยว่า ถ้าลูกค้าได้มาดูภายในจริงๆเนี่ย จะเห็นว่าระบบเครื่องเสียงเนี่ย ดีเลิศมาก ให้ลำโพงมาถึง สิบ ตัว และระบบเสียงเนี่ย ค่อนข้างจะ surround และเบสหนักมาก คันนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆ ดีไซน์ของรถเนี่ย จะค่อนข้างหรูหราและสปอร์ตเนี่ยฮะ การเดินตรงนี้จะเป็น Kevlar และตรงนี้จะมีวิ่งด้ายแดงเหมือนรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ที่ลูกค้าเคยเห็นทั่วๆไปนะครับผม และเบาะก็ตามสไตล์ของ Mustang เลย เบาะจะต้องดูสปอร์ตและนั่งสบาย อย่างนี้จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายแดงทั้งคัน ทำให้อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยดูไม่น่าเบื่อ แล้วเรานั่งนานๆเนี่ยก็จะดูฮึกเหิมตามสไตล์ของ Mustang ในส่วนของเบาะหลังนะครับ สามารถพับเก็บเป็นห้องโดยสารเพิ่มได้ในการเก็บสัมภาระให้มากขึ้นก็คือในส่วนของเบาะหลังเนี่ยจะสามารถพับได้เป็น เจ็ดสิบสามสิบ นะครับ ฝั่งด้านซ้ายจะพับได้เยอะกว่า ส่วนฝั่งด้านขวาเนี่ยจะพับได้น้อยกว่า และในส่วนของที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมขึ้นมาของรถไฟฟ้าที่เราอาจจะยังไม่คุ้นชินก็คือฝากระโปรงหน้าครับผม สามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านี้ก็จะมีลูกค้าก็เห็นในตรงนี้ที่เป็นคอนโซลของเกียร์ที่ปรับเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช้แบบหมุนตามสไตล์รถยุโรป หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามเกียร์ที่เรากำหนดเลย แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้มีตัว P อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของเบรกมือ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วยจอดจะอยู่ตรงนี้เป็น P และมีเส้นสองเส้นคู่อยู่ตรงนี้ ถ้ากดปุ๊บก็จะขึ้นที่หน้าจอ อ่า เป็นตัวช่วยช่วยจอดนะครับผม ที่สำคัญคันนี้มี Wireless Charger ผมเอาให้ดูนะครับ เราสามารถวางช่องซ้ายนะครับ วางเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะชาร์จ อ่า นี่เลยครับผม ใครที่ใช้ iPhone หรือโทรศัพท์อื่นๆที่รองรับ Wireless Charger ไม่ต้องห่วงฮะ ไม่ต้องมีสายชาร์จอะไรทั้งนั้น สามารถวางตรงนี้ได้เลย และถ้าใครยังต้องใช้ระบบการชาร์จแบบใช้สายอยู่ มีตรงนี้ครับผม เป็นช่อง ยู เอส บี Type C โทรศัพท์รุ่นใหม่จะใช้รุ่นนี้กันหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวนี้ รองรับการชาร์จหลายรูปแบบนะครับ และยังไม่หมด ในส่วนของประตูถ้าลูกค้าเห็น จะตั้งระบบ seat lock ของเบาะนั่งได้เหมือนกับรถที่ลูกค้าเคยเห็นเนี่ยฮะ ตั้งได้สามตัวเลยนะฮะ Blind Spot ตรงกระจกมองข้างก็มีนะครับผม และประตูคันนี้ เหมือนกับตอนแรกที่เข้ารถมาเลย จะไม่มีปุ่มให้มาดึงนะฮะ จะเป็นปุ่มคันโยก ดันถอยหลังมาอย่างนี้เลยครับ ก็จะเปิดได้ จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม หลังคาก็จะเป็นแบบพาโนรามาสามารถมองเห็นได้ ทั่วท้องฟ้าแบบ สามร้อยหกสิบ เลย ให้ลูกค้า ไม่มีตรงไหนที่มองอะไรไม่เห็นในตัวรถเลยคันนี้ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ในส่วนของภายในนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้า หลังจากที่ผมพาชม Ford Mustang Mach E รถไฟฟ้าคันแรกของบริษัท Ford นะครับ หลายท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น พิเศษอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โปรโมชั่นของแถมก็คือในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบและฟิล์มเซรามิกนะครับ ส่วนของแถมอื่นๆ ที่ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้พิเศษลองมาคุยกัน เดี๋ยวทางผมเองจะดูแลและบริการให้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไงขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ